วันนี้เรามาเล่นกับคนดังนะครับ
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
น้อง น้อง หัวแมวเรียกว่าน้องหัวแมวแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แม่ยืนข้างดีใจหรือเปล่า ข้างดีใจหรือเปล่าเด้อ
ผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอาตัวรอดคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกคนได้ยินได้ยิน เสียง
I hope this battle is as real as it feels.
เจ้าเจ้าของ ช่องไหม
I've been tricked before.
เดี๋ยวเราแอบมาเข้าใน Discord เขาเว้ย แต่เขาไม่ได้ยินเสียงเรานะ แต่เราได้ยินเสียงเขา เราจะมาเกรียน คนดังกันนะฮะ เบอร์หนึ่ง
หาปืนก่อนคนดู
อ่าขึ้นมาได้สกาเลยเว้ย บอกเดียวมันธรรมดาไป เล่นซองบอกเลย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ทุกคน สมัยนี้
โคตรจะดวงดีเข้ามาเจอสองสามอะ เออ แต่จริงๆเนี่ยไม่ชอบเล่นนะสองสามเนี่ย
ส่องสาดมาซ่าน ส่องสาด เสียงเสียงเสียง
เอาคือกลับไปกลับมา ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ จริงๆอ่ะ ขออนุญาตเล่น วี เอส เอส แล้วกัน ตาเนี่ย
ผู้หญิงชอบเงินครับ เราต้องเอาเงินให้เขา
เพราะว่า เพื่อนใครมีเหรียญสองร้อยป่ะ เราขอเหรียญสองร้อยหน่อยดิ
โอ้โห ขนาดให้เหรียญแล้วยังไม่พอนะเนี่ยเนาะ
มีใครดูสตรีมอยู่ปะ ขอเหรียญสองร้อยหน่อยได้ไหมครับ
เอ้ย พอหรือยัง ขนาดให้ไปสี่ร้อยยังไม่พอ ดูดิ ผู้หญิงนี่ชอบเงินจริงๆนะเนี่ย
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ได้แล้ว
เหมือนไปโดนนะครับ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เพราะว่าแนนจะเล่นวีเลสแบบเนี้ย ชีบับโอ้ย หัวจะปวดว่าคนดูอะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เอาไปเลยครับน้องโอ้โหมัน มีใครเอาชีบับเกตไหมเนี่ย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
มันอัพไม่รู้มันอัพยังไง
เราจะอยู่ต่างหากไอ้พวงพวงนั่น
มันเต็มไปหมดแล้วอะ
อืม อืมอืมอืม
ใครเอาก็มาเอาเลยเร็วๆ ก่อนที่มันจะมา
เราไง
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เล่นด้วยได้ไหมครับ ได้ครับ กินข้าวเสร็จยังวันนั้นรอจนแบตหมด
ไปตรงนั้น
เอา กินเสร็จประมาณสามร้อยชาติแล้วอะ
อ้าวเอาเหรียญมาให้ไปไหน
แต่ว่าเมื่อวานวันเกิดแล้วก็เมาด้วยทุกคน
โอ้โห
เออวันนั้นเมื่อวานเกิดแล้วก็เมา
เอาเหรียญไม่ให้เดินหนี
ว่าจะมาขึ้น stream ก็ไม่ได้ขึ้นหรอก เพราะว่าเมา
อะไรจ๊ะไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย อะไรจ๊ะ โอ้ดูดูเราเอาเหรียญมาให้เดินหนี ซื้อ scope ดีกว่า ซื้อ scope ดีกว่า
เหมือนจะเห็นอะไรแปลกๆ
เห็นอะไรแปลกๆเห็นเรานะเราไม่แปลกนะ โอ้ย skill เล่นซะงั้น อ๋อลืมซื้อสโคป
ตึงจัด ตึงจัด
คือวิ่งมาจะทั่วแมปแล้วคนดูยังไม่เจอคนเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
ใจเย็นอย่าเพิ่งเจอใจเย็น จะรีบเจอไปไหนมา ใช่สิของเรามันเต็มแล้วเนี่ย
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนมา happy birthday ย้อนหลังได้นะ
ขาสั้นไงเราโดดไม่ขึ้นเราขาสั้นไง โอ้
แนนว่าเมืองนี้แหละต้องมีตัว
ใจเย็นไว้ เราทำได้ใจเย็นไว้
เราจากเซนแล้วนะ
เราทำได้
เราจากเซนละนั่นไง
อื้อหือขึ้นไปไงแล้วเนี่ย ไม่มี เรามีปืนใหญ่แมงมุมนะจ๊ะ
ตายไป
ล้มมา
เข้าหัวเต็มๆ วี เอส เอส
ล้มมาอย่าร้องนะจ๊ะ
เข้าให้หน่อยครับเพื่อน
อดทนไว้
ยังไง
อุ๊ย
เรียบร้อย
อุ๊ย
เรียบร้อยบอกแล้วอย่าห้าวอย่าห้าว
ช่วยด้วย
บอกแล้วอย่าห้าว
อ่า มันไม่ทันอ่ะ
เราห้าวไงเราห้าวไง
มันไม่ทันอ่ะ คนดูมันยิงโดนหัวไปแล้วอ่ะ
เราห้าวอ่ะ
อยากเล่นด้วยครับ ตาหน้าเข้ามาเล่นเลยครับคนดู มันยิง วี เอส เข้าหัวไปแล้วอ่ะคนดูนั่นไง
ก็เราห้าวไงก็เราห้าวไงโอ้
พบศัตรูแล้ว
กลับไปเอาของเดิมได้ปะ อ้าว
อืม
มาช่วยหน่อยครับ
โอเคครับรับแซบครับรับแซบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่เช็คด้วยครับว่าคืออะไรอ่ะ
ไง ไงเราห้าวเกินนี่ไง
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ไปละบ๊ายบาย
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ยิงโดนหัวมันมันแบบไอ้นี่เหรอวะ เล่นด้วยตาหน้าเลยครับ ใครที่จะเล่นรอตาหน้าเลยนะทุกคน
มีคนก็แป๊บ
วีเอต้ามันแรงอยู่นะ
นี่ไงเราห้าวอีกแล้วนี่ไง
เอ๊ะ เจอตัว
ไม่ห้าวเลยหรอกกลัว
ถ้าเอาโมโคมาด้วยมันจะดีมากเลยทุกคน ทุกคนว่าไหม
No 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 no
ถ้าเอา โมโคมาด้วยมันจะดีมากเลย
no no no
ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยครับ
ศัตรูอยู่นี่ ศัตรูอยู่นี่
อุ้ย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 มันเยอะเป็นอะไรกันเนี่ยมีตัวหรือเปล่าลูกอืม
ของอยู่นี่
แป๊บนึงนะมีตัว
ของอยู่นี่
เอาแล้วปั๊บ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 อันนี้
คนดูแป๊บนึงนะ กำลังตึงอยู่
อันแน่อันแน่ตึงแต่เราไม่ตึงด้วยนะกลัว
เอา
รัดช็อตรัดช็อต
โอ้โหย คือแนนว่าแนนก็ ก็ยิงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ของอยู่นี่
ไม่เอากลัว
เอาไหม วีเลยนะ คือมันต้องยิงให้โดนหัวไว้ทุกคน มันถึงจะตุย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ตัวเมื่อกี้มันมีตัวยิงเราตรงไหนวะ
ตาเอตัวเอง อืมเก่งไอ้คนนี้
เจอละ
เจอแล้วเจอแล้วเหมือนกัน
อยู่ในบ้านตรงนู้นน่ะ
ใช่ วาย วายจ้า กลัวนะจ้าอย่ายิงมานะจ้า อันแน่ เจ็บพอดีเราเจ็บพอดีเจ็บพอดี
ไปไหนแล้ววะ
เจ็บพอดีเราเจ็บพอดี
น่าจะได้ที่หนึ่งตอนเนี้ย แนนว่าน่าจะได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งหลังบวยอะดิ
ไปตรงนั้น
ทุกคู่ทุกคู่
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
อืม
อ๋อ
ไรยิงไร ยิงไรเจ๊ยิงไร
คิวคูลดาวน์อยู่
อีกแต่ก็อืม
คิวคูลดาวน์อยู่
อ่ะได้ที่หนึ่งแล้ว
ว่าว่าเราต้องได้ที่หนึ่งว่ะ คนดูแบก คนดูแบก
แบกอยู่แล้ว
เฮ้ย คนดูอย่างตึงอ่ะ คนดูแบก
ก็ตึงอยู่แล้วอะครับ